วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่องเดิมเลยครับ ซึ่งช่องเก่าเขาบินไปแล้ว เขาเลยจ้างผมมาโปรโมทช่องใหม่อีกที ฝากกดติดตามนะครับ ถ้าถึง 2,000 ซับ ผมจะทำให้ถึงต้นฉบับเลย หมายถึงคลิปเสี่ยวเยี่ยนนะ
เอ๊ะ ทำไมมันถึงได้มีผลไม้วิญญาณทารกเยอะขนาดนี้กัน นี่มันไม่ถูกต้อง คิดจะโกหกข้าอย่างนั้นเหรอ โห มิงมิง ปลอมปลอม มีเพียงแค่หนึ่งเท่านั้น ที่จะเป็นผลไม้ทารกวิญญาณ อ่ะ เจอแล้ว เจ้ากำลังจะไปไหน คิดจะหนีเหรอ ข้าจับเจ้าได้แล้ว เอ๊ะ หัวใจของข้ากำลังร่วงหล่น เหมือนว่านี่จะเป็นสัญญาณเตือน มีบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้อง ศัตรู ทำไมข้าถึงมาที่นี่ ตอนนี้ผู้ควบคุมวิญญาณผลไม้ทารก จะเป็นวิญญาณใช่หรือไม่ นี่ข้าเข้าสู่ภาพลวงตาเมื่อไหร่ หรือข้าอยู่ในภาพลวงตาอยู่แล้ว แม้แต่ระดับวีรชนก็สามารถล่อลวงได้ และนี่ก็คือ พลังของผลไม้ทารกวิญญาณพระเจ้าใช่หรือไม่ เอ๊ะ ทุกคน
อะไร ฮ่าฮ่า
อันตราย อย่าไปที่นั่น ผลไม้ทารกวิญญาณของข้า เดี๋ยวข้าจะปลุกพวกเจ้าเอง เสี่ยวเยื่อน
ว่าไง
ใครกันที่คิดจะชนะข้า ข้าสามารถจับทารกวิญญาณได้ในไม่ช้า พวกเราถูกหลอกโดยการควบคุมของผลไม้ทารกวิญญาณ แล้วทุกคนจะกลายเป็นแบบนี้
เจ้าผลไม้เหม็นเน่า ดูสิว่าข้าจะขุดเจ้าออกมา และจะสับเจ้าให้เป็นชิ้นๆ
ยังมีอีก วิญญาณสวรรค์และโลกจะต้องได้รับการปกป้องจากสัตว์หรืออสูร อสูรมังกรโบราณ นี่มันยังไม่สูญพันธุ์หรอกเหรอ
งูน้อย งูน้อย ก้มหัวให้ข้าซะ และก็อย่าขยับ มานี่ เรามีเส้นทางแล้ว ตามที่ข้าคาดหมาย อสูรมังกรโบราณนี่มีประโยชน์จริงๆ ยอดเยี่ยมเลย
ในที่สุดข้าก็มาถึงแล้ว ผลไม้ทารกวิญญาณ และข้าก็ทำสำเร็จแล้ว
นั่นเสี่ยวเยี่ยน เสี่ยวถัง ได้ปกป้องผลไม้ทารกวิญญาณมาเป็นเวลาหลายร้อยปี และตอนนี้เจ้าสามารถชดเชยได้หรือไม่ ช่างน่าสงสารจริง เจ้ามังกรตัวน้อย
ตกลงอย่างที่ควรจะเป็น เม็ดยาจักรพรรดิอสูรระดับ7ที่ให้อารมณ์กับเนื้อหนัง บวกกับหญ้าแปลงร่าง500 ปีที่เพิ่มโอกาสในการแปลงร่าง นับว่าเป็นการแลกเปลี่ยน ข้ายินดีต้อนรับเจ้าเสมอนะ
หลังจากที่เจ้าได้รับผลไม้ทารกวิญญาณแล้ว เจ้าควรทำอะไรต่อไป
ข้าสามารถกลับไปมือเปล่าได้ หลังจากข้าเข้าสู่เป๋าซาน แน่นอนข้าสามารถสำรวจต่อไปได้ <laughs> ข้าเคยเห็นผู้ชายคนนี้ ในห้องโถง teleport มาก่อน และมันก็เป็นชุด teleport อื่น ที่อยู่ข้างหน้าเรา ดูเหมือนว่าแม้ปลายทางการส่งจะแตกต่างกัน แต่ก็อยู่ในพื้นที่เดียวกัน และอาจจะได้พบกันด้วย คนรู้จักเก่าของเจ้าอาจได้พบกับเจ้าในภายหลัง เข้าใจแล้ว ทุกคนระวังด้วย ซีหยาน เกิดอะไรขึ้น
ที่นั่นดูเหมือนว่ากำลังมีบางอย่างเรียกหาข้า มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มันเป็นสัญชาตญาณของชีพจร
เอ๊ะ
พี่หลังซวน เกิดอะไรขึ้น
จู่ๆข้าก็รู้สึกเหมือนข้าได้ยินเสียงเรียก จากบรรพบุรุษของตระกูลอสูรฟ้า